สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับโฟ KR Smart Car ครับ วันนี้จะเอารถกระบะนะครับผมเป็นแบรนด์หลักเลยนะ กับ ISUZU D-Max All New นะครับ หนึ่งจุดเก้า LDA วันนี้จะมาจัดโปรโมชั่นจะมาลดราคากันให้นะครับ เดิมทีคันนี้นะครับผมขายอยู่ประมาณ สี่แสนหกหมื่น สี่แสนเจ็ดหมื่น วันนี้เหลืออยู่เพียงแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง แล้วก็ถือว่า เกือบๆที่จะถูกที่สุดตามท้องตลาดแล้วก็ว่าได้นะครับผม เพราะว่าที่เช็คราคาตามเว็บไซต์นะ ของเราก็คือไม่ได้สูงไปกว่าใครแน่นอนนะครับคันนี้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ว่า ยี่สิบเอ็ด ต้นปีได้หน้าเขี้ยวยาวนะ ก็เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่น กว่าโลนะครับ นี่เลขไมล์แค่ สี่หมื่น กว่าโลเท่านั้นเอง นะครับผมพวงมาลัยก็ได้เป็นระบบ multifunction ข้างหนึ่งนะครับ ได้เป็นจอเครื่องเล่นแบบ touch screen อ่ามาพร้อมกับกล้องถอยหลัง มีเส้นกะระยะเรียบร้อยครับ โอเค ก็เลือกโหมดต่างๆได้นะ แล้วแต่เราชอบว่าเราจะเข้าโหมดไหนโหมดไหนหรือว่าจะเข้าไปฟังเพลงเลยก็ได้นะครับผมระบบแอร์ครับ ปรับจูนมือ นะครับผมเลือกโหมดได้เลยได้นะ แล้วก็เป็น ไฟถุงลมนิรภัยว่าเปิดการทำงานตลอดนะครับ แล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี ช่องชาร์จไฟ รวมไปถึงเกียร์ครับ จะได้เป็นเกียร์ธรรมดา หก speed นี่หกเกียร์เลยเรียบร้อยนะ โอเคป่ะ เดี๋ยวเราไปดู
ภายนอก
ภายนอกโดยรอบตัวรถกันอ่ะแล้วก็ก่อนอื่นที่จะไปนะครับผมเรามีใบ cer warranty นะครับผมจาก Good Inspection ให้อีกด้วย นี่
นะครับ
แล้วก็คันนี้ได้กุญแจรีโมทสองดอกครบนะ
โอ้โห
ดอกธรรมดาอีกดอกหนึ่ง
ผมไปไหน
ครบ ใช่ครับผม แบบครบสุดๆเลยคันนี้ แล้วก็ในส่วนของรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีการขยับขับไปขัดล้างทำสปาให้ใหม่เลยนะครับ เพราะว่ามีทีมงานเราเนี่ยรอทำอยู่แล้วนะครับ ก็เลยขอแวะมารีวิวก่อนนะครับอันนี้ครับยี่สิบเอ็ดต้นปีจะได้เป็นหน้าเขี้ยวยาวอย่างนี้นะ ชุดไฟหน้าโปรเจคเตอร์กระจังหน้าโครเมียมนะครับกรอบป้ายทะเบียนไทเทเนียม ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกอยู่คู่กันด้านล่างรอๆเลย ตัวรถก็คือจะได้เป็นสีขาวนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กัน นี่ครับ เครื่องยนต์ โอ้โห เลี่ยมจัด นะครับ นี่เครื่องยนต์เดิมๆเลยนะ ไม่ได้มีการปรับแต่งใดๆทั้งสิ้น ท่อเดิมอะไรเดิมทั้งหมดเลย น็อตฝากระโปรง น็อตแก้มนะครับ เบรก เอ บี เอส นี่มีให้เรียบร้อยนะครับ น็อตไม่มีขยับเลยสักตัว มีแค่ขยับตอนเข้า นะครับ <laughs> อ่า
ตอนใส่เข้าอ่ะ
ตอนใส่เข้าก็คือต้องต้องไขน็อตเข้าอยู่แล้วใช่ไหมล่ะอ่า
ดูนะฝากระโปรงกันหน่อย
นี่ โอเค
เจ้า
ก็ อี จี อาร์ เดิมๆนะ ไม่ได้มีอุดมีปิดใดๆนะครับแผ่นเพจอยู่ที่เดิมสำหรับเครื่องยนต์ครับ
อ่า
เกียร์กล้อง อี ซี ยู เฟืองท้ายครับ มีรับประกันให้ตามที่บริษัทเรากำหนดและคือรับประกันแบบว่าทุกชิ้นส่วนนะครับ ที่ว่าบางทีเรื่องของประกันอย่างอื่นอย่างเงี้ยบางทีเขาอาจจะรับประกันแค่เครื่อง เครื่องในที่เนี้ยก็คือแค่ท่อนตรงนะ อะไรที่อยู่ในเครื่องบ้างก็คือมีลูกสูบ มีก้านสูบแล้วก็ข้อเหวี่ยง ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่พังหรอก มันไม่ขาดง่ายๆ ลูกเลิก มันไม่ทะลุง่ายๆอยู่แล้วนะครับ ซึ่งที่เราเนี่ยรับประกันอุปกรณ์ส่วนควบด้วยนะครับ พวกหัวฉีด แป๊บหัวฉีด ปลั๊กเซนเซอร์ รวมไปถึงพวกเทอร์โบ พวกอะไรพวกนี้เรารับประกันให้หมดเลยนะครับ อ่ะ มาดูกันต่อครับ ล้อแม็กนะ จะได้เป็นล้อแม็กเดิมศูนย์ข้อสิบหกนะครับผม ยาง Bridgestone ตองหนาๆใช้กันยาวๆนะครับ มีไฟเลี้ยวมุมกระจกนะครับผม กันสาดติดตั้งแล้วเรียบร้อยนะ สีตัวรถคันนี้ดูให้แล้วนะครับผม ก็คือได้เดิมรอบคันเลย หรือไม่ก็ลองไปดูคลิปก่อนอันนี้ก็ได้นะครับผมที่เราได้เปิดราคาไปตอนนั้นนะครับ อันนี้เรามาดูข้างในกัน
เบาะ
เบาะหนังอันน้อยๆนะครับพอดียังไม่ได้ตั้งระยะเมื่อกี้รถเบรกแรงไปหน่อย test เบรก test เบรกนะครับ อ่ะด้านท้ายด้านท้ายก็คือตัดขอบลูกกระบะแม็กเลเนอร์แล้วนะ พวกล้อยางช่วงล่างนะครับ ดูแลให้แล้วเป็นอย่างดี อ่าไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับ
ไม่มีบินนะ
อ่า มี
นี่นะ
อ่า มี อันนี้ก็เดี๋ยววันรับรถนะครับผม ถ้ายังไงก็เดี๋ยวเบิกอันใหม่มาให้
ใช่ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
นะครับอันนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับผม เพราะว่าตามที่เคยแจ้งนะครับ เวลาเปิดปิดอะระวังนิดนึง เพราะว่าเหล็กตรงหูฝาท้ายอะมันชอบไปงับไฟนะครับ มันชอบไปกัดกัน มันก็เลยแตกนะครับ
ท้ายกล้องถอยให้
อ่ากล้องถอยมีให้เรียบร้อยนะ กันชนท้ายมีให้นะครับ ช่วงล่างเดิมเช็คให้แล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านนี้นิดนึงนะครับ
ได้ค่ะนี่นะคะ
นี่ใหม่เลี่ยมทุกจุดนะครับ ก็นี่ครับอ่ะเดี๋ยวดูซีลกาวลูกกระบะนิดนึงนะครับผม โอเคครับ นี่ครับภายในด้านนี้ ก็จะได้พวกชุดกระจกไฟฟ้านะครับ ทุกท่านแล้วก็มีตัวปรับไฟลูกแก้วด้านหน้า
อืม
นี่กุญแจครบๆนะครับ โอเคครับผมก็ถ้าท่านใดที่สนใจนะครับผมก็คือเราเราจะมาแบบสรุปกันคร่าวๆเลยนะครับผมก็เข้ามารับชมรถตัวจริงครับได้ที่ KR Smart Car สำนักงานใหญ่ครับผมของเราตั้งอยู่เขตอำเภอเมืองนะครับ เขตอำเภอเมืองนครปฐมครับอยู่เส้นถนนมาลัยแมนช่วงหลักกิโลเมตรที่สิบสี่ครับอยู่ฝั่งขาออกมาจากตัวเมืองที่จะมุ่งหน้าไปกำแพงแสนไปสุพรรณบุรี ก็เปิดให้บริการทุกวันนะครับผมจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะครับ ก็คันนี้นะเป็น หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ นะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับผมใจครับผมโทรเข้ามาได้ที่
สนใจ
KRsmartCar ครับ หรือ add ไลน์มาได้ที่ แอท เค อาร์ Smart Car ได้เลยครับผม ชื่นชอบนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยครับ และในคลิปถัดไปครับ จะมีรถอะไรมาแนะนำฝากติดตามไว้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ